ครับสวัสดีครับเล็กนะครับที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะครับครับวันนี้เล็กมีอ่า Honda Brio Amaze นะครับ สภาพป้ายแดงเลยนะครับเลขไมล์สิบแปดกิโลนะครับลูกค้าครับ สวยมากครับคันนี้ใหม่มากเลยนะครับรถยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับลูกค้าครับ เลขไมล์สิบแปดกิโลครับใครกำลังมองหาอยู่นะครับเล็กแนะนำเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับ เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับตัวนี้ครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ สภาพโดยรวมนี่ ป้ายแดงเลยครับลูกค้าครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับลูกค้าสวยมากครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับคันนี้สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับไม่ต้องดาวนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าครับ ครับเดี๋ยวมาดูห้องสัมภาระนะครับ ภายในกว้างนะครับใส่ของได้เยอะนะครับรุ่นนี้นะครับ ครับมาดูภายในครับ เดิมๆเลยนะครับ ใหม่มากครับ ครับเดี๋ยวมาดูออปชั่นนะครับมาพร้อม push start แล้วนะครับคันนี้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับลูกค้าครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับลูกค้าครับสามารถเชื่อมต่ออ่าโทรศัพท์ได้นะครับรุ่นนี้นะครับลูกค้าครับ ใหม่เลยครับ สวยมากครับ ครับเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันครับเลขไมล์สิบแปดกิโลนะครับ การันตีเลยครับไมล์แท้ครับลูกค้าครับ เป็นรถใหม่เลยครับเพิ่งจดทะเบียนนะครับลูกค้าครับ ใครกำลังมองหาอยู่แนะนำเข้ามาชมรถก่อนได้นะครับ หรือถ้าไม่อยากพลาดโอกาสนะครับเล็กแนะนำโอนจองก่อนได้เลยนะครับลูกค้า ครับเล็กพาดูรถรอบๆคันแล้วนะครับสภาพนี้นะครับหายากมากนะครับลูกค้าครับ อ่าถ้าใครไม่อยากพลาดโอกาสนะครับเล็กแนะนำโอนจองก่อนได้ครับเป็นชื่อบริษัทเลยนะครับลูกค้าครับอ่าเล็กทวนอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นรถ Honda Brio Amaze นะครับตัวนี้เป็นตัวสี่ประตูนะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับลูกค้าครับราคาพิเศษเลยนะครับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับลูกค้าครับ ผ่อนสูงสุดได้แปดสิบสี่งวดนะครับ โชว์รูมเราอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับแวะเข้ามาชมรถได้เลยนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทรเล็กนะครับเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปด นะครับลูกค้าครับสอบถามก่อนได้เลยนะครับ วันนี้เล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ